ปฐมกาล 19:12-29 เมืองโสโดมและเมืองโกโมราห์ถูกทำลาย 12 แล้วท่านทั้งสองจึงพูดกับโลทว่า ที่นี่ท่านมีใครอีกหรือ บุตรเขย บุตรชาย บุตรหญิง คนของท่านทั้งหมดในเมืองนี้จงนำออกไปจากที่นี่ 13 เพราะเรากำลังจะทำลายที่นี่แล้ว เพราะเสียงร้องกล่าวโทษพวกเขาเฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์ดังหนักหนา และพระยาเวห์ทรงใช้เรามาทำลายเมืองนี้เสีย 14 โลทจึงออกไปพูดกับบุตรเขยทั้งสองที่จะแต่งงานกับบุตรหญิงทั้งสองของเขาว่า ลุกขึ้นออกจากที่นี่เถิด เพราะพระยาเวห์กำลังจะทำลายเมืองนี้ แต่บุตรเขยทั้งสองของเขากลับหาว่าโลทล้อเล่น 15 เมื่อเวลารุ่งเช้าทูตสวรรค์ทั้งสองจึงเร่งโลทว่า ลุกขึ้นพาภรรยาของท่านและบุตรหญิงทั้งสองของท่านผู้อยู่ที่นี่ไปเสีย เกรงว่าพวกท่านจะถูกทำลายเพราะความชั่วของเมืองนี้ 16 แต่โลทยังรีรอ ดังนั้นท่านทั้งสองจึงคว้ามือเขาและภรรยาและบุตรหญิงทั้งสองด้วยพระเมตตาของพระยาเวห์ที่มีต่อเขา ท่านทั้งสองนำเขาออกมาอยู่ที่นอกเมือง 17 เมื่อท่านทั้งสองพาพวกเขาออกมานอกเมืองแล้ว ท่านพูดว่า หนีเอาชีวิตรอดเถิด อย่าเหลียวหลังและอย่าหยุดที่ไหนในที่ลุ่มทั้งหมด หนีไปที่เนินเขา มิฉะนั้นท่านจะถูกทำลาย 18 โลทพูดกับท่านทั้งสองว่า อย่าเลยเจ้านายของข้าพเจ้า 19 ดูเถิด ผู้รับใช้ของท่านเป็นที่โปรดปรานในสายตาของท่านแล้ว และท่านได้สำแดงความกรุณาอันยิ่งใหญ่ในการช่วยชีวิตของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าไม่สามารถหนีไปที่เนินเขา เกรงว่าภัยพิบัตินั้นจะตามทัน และข้าพเจ้าจะตายเสีย 20 ดูสิเมืองโน้นอยู่ใกล้พอที่จะหนีไปถึงได้ และเป็นเมืองเล็ก ขอให้ข้าพเจ้าหนีไปที่นั่น เมืองนั้นเป็นเมืองเล็กๆ ไม่ใช่หรือ แล้วชีวิตของข้าพเจ้าจะรอด 21 ทูตสวรรค์พูดกับเขาว่า นี่แน่ เราอนุญาตเรื่องนี้ด้วย คือเราจะไม่ทำลายเมืองที่ท่านพูดถึงนั้นเสีย 22 เร็วเข้า หนีไปที่นั่น เพราะเราจะทำอะไรไม่ได้จนกว่าท่านจะไปถึงที่นั่น ฉะนั้นเขาจึงเรียกชื่อเมืองนั้นว่า โซอาร์ 23 เมื่อโลทมาถึงเมืองโซอาร์ ดวงอาทิตย์ก็ขึ้นแล้ว 24 และพระยาเวห์ทรงให้กำมะถัน และไฟจากพระยาเวห์ตกจากฟ้า ลงมาบนเมืองโสโดมและเมืองโกโมรา 25 และพระองค์ทรงทำลายล้างเมืองเหล่านั้น ที่ลุ่มทั้งหมด ชาวเมืองทั้งสิ้น และพืชที่งอกบนดิน 29 ส่วนภรรยาของโลทผู้ซึ่งอยู่ข้างหลังโลทมองกลับไป นางจึงกลายเป็นเสาเกลือ 27 เวลาเช้ามืดอับราฮัมออกไปยังที่ที่ท่านยืนเฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์ 28 ท่านมองลงไปทางเมืองโสโดมและเมืองโกโมรา และที่ดินแดนทั้งหมดในที่ลุ่ม ก็เห็นแผ่นดินลุกเป็นควันพุ่งขึ้น เหมือนควันเตาเผา 29 ดังนั้นเมื่อพระเจ้าทรงทำลายเมืองต่างๆในที่ลุ่ม พระเจ้าจึงทรงระลึกถึงอับราฮัม และทรงส่งโลทออกไปจากท่ามกลางการทำลายล้าง เมื่อพระองค์ทรงทำลายล้างเมืองทั้งสองที่โลทอาศัยอยู่